นี่แหละเอาลูกขึ้นดี
เข้ามาไปใส่
เด้ปะไหม
ๆจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้า
คิดไปหรอ
ต่อเด้อ
Amazing มากวันเกิดตัวเองนะคะมีคนซื้อเค้กให้ซื้อเอง
เองจุดเอง
อันไหนก่อนสาวเองร้าน
คุณพยาบาลก็ทำแบบนี้คุณพยาบาล
เอามันมาติด
บอกร้านว่ามาทอดเรา
ให้เบิดระบายได้เดี๋ยวนี้เขาจะให้ทอด
คุณน่ะ
ไปห้าร้อย
แต่ก็บ่ได้ดิ
ไม่ไม่
แอบเค้กสองร้อย
แต่ว่าบอกว่า
ไม่ใช่ซื้ออะไรดอก
แต่ว่าต้องทอน
ต้องทอน เอาบ่มีไปลอยเนาะ
ไปยังไปยัง
เจ้าของวันเกิดเจ้าของวันเกิดซื้อเค้กเอาเอง
มันทำอีกละมันอ่านหน่อย
Google ตัวนี้มันถาตอบกันแล้วนะ
นี่
ให้ดู Google นี่มันหายมันหายไป
ซื้อหยิบกูเค้ก
เอาแล้ว
พี่เหนือมาดิพี่เหนือมา
อ่ะนี่มา
เอาหมดไม่หมดหมดได้ทำนี่ดิหมดได้ทำนี่ค่ะน่ะ
Happy
birthday
เอาตกลงแล้วพี่เพียนจะเป่าก่อน
Day to you. Happy birthday.
จอบมากจอบมาก
Birthday. Happy birthday to you. เอาสามครั้ง
Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday to
อีกครั้งหนึ่ง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
เอาอะไรดีนะขอให้ลูกลูกเคยไว
พูดเป่าก่อนลูกก่อน
ลูกเคย
นะ
ไปได้ลูกเคย
เอาไหม
เป่าไหมเป่าไหม
เอาไหม
อันนี้สองสามก่อนแล้ว
อาย
เอาใจของของของเจ้าของนี่ดิ
โอ้ย
เยี่ยมยอด
เอาพี่เหนือมามาหลอก
อันนี้
มามามึงอารมณ์มันแดะ
เอามาไปยังสอง
พี่เหนือพี่เหนือแบบพี่เหนือแม่
ไปทอดไปไหนก่อน
อยากกินองุ่นอ่ะอยากกินองุ่นอ่ะ
สายเปย์สายเปย์แต่ว่าต้องทอน
ซอยเผยทอด
ไหนองุ่นน่ะไหน
ลูกเจ้าของ
เอาไปกินสิ ไปกินสิ
เดี๋ยวให้พี่เดียวปาดให้
หมอเพิ่นสิกินไปกินองุ่น
บอกลูกสาว